จะบอกว่าอุ้ย
ว้ายดับเพลิงดับเพลิง
น้องน่ารักมากเลยค่ะ ดูดิ
พบกับรายการเที่ยว Unseen ไปกับ Isuzu
เที่ยว Unseen ไปกับ Isuzu ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ part 2ของ EP 5 แล้วค่ะ
เลยค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดชายเรียง
เชียงรายไง บอกเลยว่าวันนี้นะ มาแบบที่ชิคสไตล์ธรรมชาติบำบัดค่ะ
ใช่แต่ก่อนอื่นที่จะไปเที่ยวกันแบบธรรมชาติบำบัดนะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube ของทาง Isuzu ที่ลิงก์ตรงโลโก้ตรงนี้เลย
เย้ แล้วก็จะบอกว่าวันนี้นะ อย่างที่เคยแบบที่เราแบบคุ้นเคยกันเนาะ เราจะมีกระดาษสุ่ม แต่ว่าตอนนี้ยังหา mission ไม่เจอเลยอยู่ไหนนะ mission อยู่ไหนนะ
ถูกไหม
ของเราได้เป็นที่เที่ยว unseen
ถ้าพี่กล้วยไม้ได้เที่ยว Unseen เพราะฉะนั้นบีก็ต้องได้เป็นร้านอาหารหรือคาเฟ่นั่นเอง โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะคะ
ไปเลย
ไปเลยทำไมอยู่เชียงราย อย่างที่ตอนต้นนะคะ เรามีการเล่นเกม
ค่ะ
challenge กันไปแล้วว่าใครจะเป็นไกด์นำทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ซึ่งบีเลือกได้เป็นร้านอาหารหรือคาเฟ่ซึ่งมีธีมด้วยอย่างที่พี่กล้วยไม้บอกว่า 1 จะต้องมีธรรมชาติบำบัด
ธรรมชาติบำบัด
และต้อง chic chic cool cool เก๋ๆด้วย
ให้เข้ากับเรา
ใช่พอแบบฟังมาแล้วรู้สึกแบบนึกถึงที่นี่เลยฮอวาฟา
อ๋อ
ร์ม เทเด
แท้
ถึงแล้วนะคะฮอวาฟา
เย
ร์ม้เห็นแค่นี้ก็ยังแบบรู้สึกธรรมชาติบำบัดสุด
เดี๋ยวก็รู้เข้าไปดูดีกว่า
ๆ นี่นะคะพี่กล้วยไม้เมนูที่บีสั่งมานะคะ เพื่อจะเอามาสู้
เต็มโต๊ะเลยนะเนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลย
ซึ่งเมนูทั้งหมดเหล่านี้นะคะ เราไปถามกันดีกว่าจากแรงบันดาลใจของเจ้าของร้านนะคะ ว่าเมนูเหล่านี้คือเมนูอะไรนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับผม
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่อ๋องครับ
พี่อ๋องคะทำไมคาเฟ่เนี้ยถึงชื่อว่าฮอวาฟาร์ม
จริงๆพอวาเนี่ยเป็นชื่อของลูกสาวครับผมลูกสาวชื่อพอวา
อ๋อชื่อเก๋มาก แล้วก็แรงบันดาลใจในการทำที่เนี่ยคือยังไงคะ
ผมเป็นคนเชียงรายแต่ไปอยู่กรุงเทพ10 กว่าปีทำเนี่ยอยากให้ลูกได้อยู่กับธรรมชาติที่เชียงรายพวกอาหารต่างๆเนี่ยเราก็ผักก็เป็นผักที่ปลูกเองเราเริ่มจากปลูกผักให้ลูกเราทานเราอยากให้ลูกเราสุขภาพดีขนาดไหนเราก็จะมาดูที่ผักปลอดภัยไหมอะไรยังไงเมนูต่างๆก็จะเป็นผักที่เราทำเองปลูกเองทั้งนั้น
ก็คือที่บีบอกพี่กล้วยไม้ว่าที่เนี่ยมีสวนผักออร์แกนิก ซึ่งวันนี้เราก็มีโอกาสได้ทานด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วก็ถึงช่วงสำคัญที่สุดช่วยแนะนำเมนูอาหารให้พวกเราได้ไหมคะ
ได้ครับผมจะเป็น signature ของร้านก็จะเป็น เมนูสลัดกุ้งย่างอะโวคาโดครับผมเป็นเสิร์ฟด้วยสลัดจากร้านเราทำเองนะครับเป็นกุ้งย่างแล้วก็เป็นอะโวคาโดจากชาวเขาที่เขามาขายครับผม แล้วก็จะเป็นสลัดผลไม้ตามฤดูกาลครับผมส่วนตัวสุดท้ายตบท้ายด้วยเป็น honey toast เครื่องดื่มจะเป็น
นะคะ
pink peach ครับผมนี่
พิงพีช
แล้วอันเนี้ยนะคะ
ได้ครับจะเป็นชาลิ้นจี่
ชาลี
ขอลองชิมหน่อยละกันชิมต่อหน้าเจ้าของร้านนี่แหละ
ได้ครับผมยินดี
อุ้ยชอบ
ชาพีชอร่อยมากค่ะหอมคือมันแบบเปรี้ยวๆกลมกล่อมดีน่าจะตัดกับ
อืม
สลัดตรงนี้นะ
อร่อยมากค่ะอยากลองโทนแล้วอ่ะ
อ่ะ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะให้พี่หนูไปลองโทนนะคะฝากสักนิดนึงค่ะว่าร้านเปิดปิดยังไงอะไรมียังไงไหมคะ
<laughs> ได้ครับผม ร้านเปิดทุกวันครับปิดวันจันทร์นะครับเปิด10 โมงเช้าถึง1 ทุ่ม
ใครที่อยากมาทานอาหารนะคะผักออร์แกนิกแบบนี้มาเจอน้องสัตว์ต่างๆนะคะแล้วก็ inspiration ในการทำร้านของพี่เขาน่ารักมากๆใครที่อยากมาก็มาได้นะคะขอบคุณนะคะ
ได้ครับผมได้ครับผมขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะคุณกล้วยไม้คุณอยากชิมใช่ไหมคะ
enjoy เลยครับผมได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่กล้วยไม้อาหารอร่อยไหม
อืมอร่อยมากเลยค่ะอะโวคาโด fresh มากค่ะแล้วก็บอกเลยว่า toast นี่กินเข้าไปแล้วแบบหวานฉ่ำอ่ะ
ค่ะถ้าพี่กล้วยไม้ confirm แบบนี้นะคะว่าอาหารอร่อยเพราะฉะนั้นเราสองคนขอยกให้ร้านนี้เป็น
Isuzu ไก
Isuzu ไกด์
มีต้นมอสมีปลาคาร์ฟมีบ่อและมีน้ำตกธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ สงสัยละสิว่าตอนนี้พี่จะพาไปไหน
สงสัยสุดๆสไตล์ล้านนา
คือไปนวดสไตล์ล้านนา ไอ้สงสัยอะดิที่โฮงฮอมพยาตั้งอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมพระธาตุดอยโอ่งหรือศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลนางแลก็คืออยู่จังหวัดเชียงรายนะบอกเลยว่าแค่ฟังชื่อว่านวดสไตล์ล้านนาก็ฟินแล้ว
อ่ะ
มาถึงกันแล้วค่ะกันที่โฮงฮอมพยาค่ะบอกเลยว่าถ้าใครมาที่นี่นะกลับไปเนี่ยสบายตัวแน่นอนเพราะมีการนวดด้วย
นวด
ใช่ที่นี่แหละที่มีแบบว่าการนวดนะคะแบบพื้นเมืองล้านนาโบราณค่ะเป็นการแพทย์ชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าใช้สมุนไพรเนี่ยในการอบย่างนวด
เขาจะเอาหนูไปทำอะไรทุกคนช่วยด้วย
อยากไปดูจังเลยเดี๋ยวเราไปสอบถามแบบหาความรู้เพิ่มเติมข้างในกันดีกว่าค่ะไปกันเลยอุ๊ย
ไปค่ะ <laughs>
ขอแนะนำตัวเนาะชื่อตุภูเนาะตุนี่คือพระ
ตู้แปลพระ
เมื่อประมาณ6ปีที่แล้วอะครับตอนแรกก็คงจะเปิดเป็นเล็กๆก่อนแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชาวบ้านและที่สำคัญก็คือให้บริการสุขภาพพระสงฆ์ด้วยตอนหลังก็ให้ชาวบ้านมาเรียนมีเด็กด้อยโอกาสเด็กชาวเขาเหมือนเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนด้อยโอกาสเด็กด้อยโอกาสด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ เราจะให้ลองกิจกรรมพิเศษของเราเนาะวันนี้มา2คนก็ลองสัก2อย่างดูก่อนไหม
ได้ค่ะ
ไม่บอกนะว่ามีอะไรบ้างแต่จะให้จับดูเลยเป็นเกม
โอ้
เดี๋ยวคุณ
อ๋อโอเคค่ะ
อยากได้ย่ำขาย่ำ
อ๋อ ย่ำขาง
ว้ายสลับกัน
เอ้ยสุปลาสุ่มไก่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปลองกันเลยเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าถ้าร้อนหรือเจ็บอะกัดผ้านี้ได้เลยนะ เต็มที่เลย สวัสดีค่ะ ขอถามเลยนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่สีค่ะ
แม่สีนะคะ วันนี้ก็ได้ทำการย่ำขานะคะ จะบอกว่า ก็คือจะเอาเท้าไปย่ำกับน้ำยาใช่ไหมคะ แล้วก็ไปที่ย่ำที่ขางที่เผาไฟ แล้วก็มาย่ำบนหลังนี้เลย
โอเคมีโจทย์ให้มีโจทย์
ค่ะ
คือว่าวันนี้เรามี challenge ให้ทั้งสองคน เรามี challenge ก็คือว่าระหว่าง challenge เนาะทายชื่อสมุนไพรที่เขาใช้นวดเนี่ยว่าเป็นสมุนไพรอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวคุณแม่สีเป็นคนเฉลยแล้วกัน
อ่ะพี่กล้วยไม้คิดว่า
โอ้
ดับเพลิงดับเพลิง
ไม่แบบว่าผักบุ้งไฟแดงก็สู้ไม่ได้อะรอบเนี้ย ขอเป็นตะไคร้มะกรูดมะนาว
ของบีใช่ไหม
เออ
ขิงค่ะพิมเสนค่ะ ยืนยันคำตอบ
เพื่อให้แม่สีเฉลย
ให้เฉลยไหมคะ
เฉลยได้เลยค่ะ
ก็เรียกว่าไพลค่ะ
นอกจากไผ่แล้วมีอย่างอื่นไหมคะ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นผิวมะกรูดแห้งเนาะมันก็ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเขามีน้ำมันยาระเหยเหมือนกับไพลนะคะ
มะกรูดแห้งใช่ไหมคะ
อ่ะอย่างนั้นพี่กล้วยไม้ก็ใกล้เคียงกว่า
ขอเป็นตะไคร้มะกรูดมะนาว
ใช่ไหม
ใช่เพราะเมื่อกี้พูดถึงว่า สวัสดีค่ะความรู้สึกตอนนี้คือรู้สึกว่าอุ่นๆกำลังอุ่นๆอยู่
ความรู้สึกเป็นไง
ยังไม่ร้อนนะ มีความหอมสมุนไพรแต่ว่ายังสงสัยว่าสมุนไพรข้างหลังคืออะไร
ดมไว้เยอะๆเลยเดี๋ยวมี challenge ตัวสปาสุ่มไก่เนี่ยค่ะแม่คือมันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ตัวนี้ถ้าพูดถึงมันก็จะมีเขาเรียกว่าขึ้นเหียนอาเจียนได้เนาะตัวนี้นะค่ะแล้วก็เป็นกล้ามเนื้ออะไรได้นอกนั้นก็คือว่าผ่อนคลายเนาะจะได้แบบผิวพรรณด้วยแล้วก็เป็นเลือดลมด้วยเนาะเป็นเลือด
อ่า แล้วคือเคล็ดลับเมื่อกี้หนูเห็นหม้อตั้งอยู่ข้างหลังพี่กล้วยไม้เดี๋ยวเรามาทายกันว่าสมุนไพรที่อยู่ในหม้อเนี้ยมีอะไรบ้างให้มา3อย่างเดี๋ยว
อ้อ โอเค
ต้องถูกสักอันอะ
ได้ งั้นขอเป็นขิงข่าตะไคร้
ขิงข่าตะไคร้แม่ส่งซิกปะเนี่ย
ไม่ได้ส่งค่ะ <laughs> ไม่ได้ส่ง
เอ๊ะว่าใช่หรือเปล่า
ดมตะกลิ่นเอาดมตะกลิ่น
ไม่ตอนนี้ มันไม่ได้กินเลยอ่ะอุ๊ยเมื่อกี้ อ่ะมะกรูดตะไคร้ ไพรอ่ะอาจจะมีไพรเหมือนกัน
อ่ะเพราะเมื่อกี้ไพรเนาะ
มีใครถูกไหมแม่บอกให้ชื่นใจหน่อย
ก็ถูกหมดเลยค่ะ
ถูกหมดเลย2 คน 6อย่างมีอะไรบ้างคะแม่
<laughs> ก็ตัวนี้ก็มีขิงข่าตะไคร้มะกรูดแล้วก็จะมีพิมเสนแล้วก็มีเกลือนำด้วยนิดนึง
รอบนี้มีพิมเส นมีอะไรส่งท้ายไหมคะ
ไม่มีค่ะนอกจากซึ้งใจที่ได้มาสุ่มไก่นะคะบอกเลยน้ำตาจะไหล <laughs>
อ่ะโอเคเราก็ได้ความรู้จากแม่สีไปแล้วนะคะพี่กล้วยไม้20นาทีรอต่อไปเดี๋ยวหุงข้าวรอค่ะทุกคนรอกินไก่ย่างค่ะ
ไปกลับทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อกี้กับการนวดชอบไหม
สำหรับหนูนะคะ หนูชอบสำหรับการนวดแบบย่ำขางนะ ไม่ใช่ย่ำคาง
ไม่ใช่ยัง ไม่ได้
คือมันแบบสบายตัวมากๆเลยค่ะ ฝีมือแม่สีสุดยอดมาก แล้วพี่กล้วยไม้อะคะ
สำหรับสปาสุ่มไก่นะคะ บอกเลยว่าตอนเข้าไปเนี่ยอบอุ่นมาก ตอนออกมาเย็นสบายสุดๆไปเลยเหมือนแบบเขาเรียกไง relax แล้วก็แบบเบาสบายตัวอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับทริปวันนี้นะคะที่เรามาเที่ยวเชียงรายเนาะ
ค่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นการเที่ยวแบบธรรมชาติบำบัดอย่างที่เราคุยกันไว้เนาะ
ใช่
แต่ความพิเศษนอกจากเที่ยวแบบธรรมชาติบำบัดชิคๆชิลๆกันแล้ว เราก็ยังมี challenge ให้ทุกคนดูว่าสองคนนี้ใครแบบจะแพ้จะชนะนะ
อ่า
ซึ่งผลที่ออกมาก็คือเราสองคนเสมอกันนั่นเอ
งั้นแปลว่าเราเสมอกันก็ไม่ต้องทำโทษเนาะ
ง ใช่ไม่ถูกทำโทษนะคะ
อุ้ยดีจังเลยโอเค
ใช่แล้ว
ค่ะก็อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ รอบหน้าเราจะพาไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ มี unseen ว้าวๆอะไรอีก บอกเลยว่าให้ติดตามกด subscribe ให้กับ YouTube ของ Isuzu นะคะ ทางลิงก์ขวาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตาม
ไม่แม่มันต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ